เราก็ได้ค้นพบว่าปัญหาที่หนักอกหนักใจของคุณครูก็คือปัญหาเรื่องหนี้สินนะคะ ซึ่งก็มีสะสมกันต่อเนื่องกันมายาวนานเนี่ยค้นพบว่าเรามีหนี้ครูที่สะสมกันภาพรวมประมาณ หนึ่งจุดสี่ ล้านล้านบาทนะจึงเป็นเรื่องเร่งด่วนมากๆที่เราเองต้องเข้าไปแล้วก็ช่วยกันในการที่จะประสานแก้ปัญหานี้ได้ แนวทางที่จะผ่อนผัน หรือแม้กระทั่งแนวทางที่จะไม่สร้างหนี้ก้อนใหม่ขึ้นมา เราได้ค้นพบว่าครูส่วนใหญ่เป็นหนี้ของสหกรณ์ครูนะคะ ได้มีการลดดอกเบี้ยนะคะเพื่อจะลดภาระหนี้สินให้กับคุณครู ได้มีการคุยกับธนาคารพาณิชย์นะคะในเรื่องของการปรับโครงสร้างหนี้และที่สำคัญก็คือ ตั้งสถานีแก้ไขปัญหาหนี้สินครูทุกเขตพื้นที่นะคะ เราก็ได้มีการเร่งที่จะให้ความรู้กับคุณครู โดยเฉพาะอย่างชื่อคุณครูจบใหม่นะคะ ให้ครูได้มีความเข้าใจการบริหารการเงินทั้งเป็นระบบ เพื่อที่จะได้ไม่เกิดปัญหานี้ ซึ่งก็เป็นการ ป้องกัน ดิฉันคิดว่าทุกคนก็คงคิดเหมือนกันว่าเราก็อยากทำงานอยู่ที่บ้าน เราก็ได้พยายามเร่งในเรื่องของคุณครูจบใหม่ คุณครูจบใหม่จากสี่ปีเนี่ยถึงจะสามารถทำเรื่องขอย้ายได้นะคะ แต่ในปีนี้เนี่ยเราก็ได้ปรับให้คุณครูจบใหม่เนี่ยสองปีก็สามารถที่จะทำเรื่อง ที่จะโยกย้ายได้ เพื่อให้เขาเนี่ยได้มีโอกาสกลับไปในบ้านของเขาบ้านเกิดของเขาเขาจะได้มีกำลังกายกำลังใจในการที่จะทำงานให้กับชุมชนของเขาแบบยั่งยืน นโยบายที่ท่านนายกรัฐมนตรีนะคะโดยรัฐบาลเนี่ยได้ให้ความสำคัญ แล้วก็ต้องการให้ที่จะเข้าไปช่วยเหลือทำให้เขาได้มีกำลังกายกำลังใจในการที่จะมาทำงานดูแลลูกหลาน แล้วก็เยาวชนของเราได้เต็มที่ พร้อมด้วยความแข็งแกร่ง แล้วก็มั่นคงเพื่อให้เราห่างจากจุดปัจจุบันไปสู่จุดอนาคตที่ยั่งยืนค่ะ